ไปหาอะไรตั้งก่อนให้เห็นจูเนียร์ เดี๋ยวนะลูก อยู่เฉยๆก่อนนะ เดี๋ยวข้าวหก นั่งลง เห็นไหม ไม่เห็น เดี๋ยวแม่จะนั่นแล้วนะ กดแล้ว เมื่อกี้มันหลุดนะคะ มันหลุด <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตัดต่อเอา จูเนียร์กินข้าวลูก เนี่ยมันกระพริบ กล้องมามีเนี่ย เอ๊ะ เป็นอะไรเนาะ ใกล้จะพังแล้ว จูเนียร์โยนโทรศัพท์มามีมากเนี่ย เห็นไหม แวบๆ เห็นไหมเนี่ย ถ้ามันไม่ดียังไงต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนนะคะ กินลูกกิน โอ้ กล้องแม่ แวบๆ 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 แล้วจูเนียร์ เป็นอะไรเนาะ เป็นอะไรเนาะ หืม กล้องแวบๆ แวบๆ แวบ อ๋อ ฉีกไข่กินลูก พอจับแล้วมันไม่เป็น พอปล่อยมือแล้วมันแวบๆ ตามกาลเวลาแล้ว โทรศัพท์หม่ามี้อ่ะ เนาะ กินข้าวค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจแล้วกดติดตามยังไม่ได้ออกจากช่องปุ๊กไปไหนนะคะ ก็ตอนนี้ก็มี 160 กว่าคนนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ถึงจะไม่ค่อยได้ทำคลิป แต่ก็ยังไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะ ที่นี่ตอนนี้ก็เปิดบางกิจการนะคะ อย่างร้านนวด ร้านตัดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านตัดผมยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดตาม ตอนนี้ก็มีพวกนวดแล้วก็มี เห็นว่าจะมีพวกร้านขายหวยก็จะเริ่มเปิด วันสองวันนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจกันนะคะ ทุกคนสู้ๆ คิดถึงเมืองไทยมากเลยค่ะ ห่วง เพื่อนๆพี่ๆชาวไทยทุกคนเช่นกันทุกคนนะคะ ที่เมืองไทยยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันรักษาสุขภาพกันนะคะ ที่นี่ก็ของปุ๊กก็ลง วัคซีนไว้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นช่วงเป็นคิวเขาอะนะคะ ก็จะฉีดช่วงคนอายุ 50 ขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นคิวช่วง 40 ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นคิวเราต้องลง เหมือนบ้านเราอะค่ะเราก็ต้องลง เขาเรียกอะไรลำดับไม่ใช่ลำดับเขาเรียกว่า ลงตามคิวไว้อะค่ะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะแจ้งอีเมลแจ้งอะไรเรียกเราไปอีกทีนึงแล้วก็ฉีดไปเถอะค่ะนะคะ อยากให้ทุกคนฉีด อย่าไปกลัวเลยนะคะ มันก็ต้องเสี่ยงกันนะคะ ไม่ฉีดก็แย่ เดี๋ยวสู้ที่ว่าในจะแย่มันก็สู้ที่จะฉีดดีกว่าค่ะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ยังน้อยกว่านะคะ อย่างน้อยเราได้มีภูมิต้านทาน บ้าง งามงาม <laughs> เราต้องผ่านมันไปให้ได้ทุกคนนะคะ ทั่วประเทศ ทุกประเทศนะคะ FC มองหนูกินข้าว เดี๋ยวหมามีไปเอาทิชชู่ให้ ไม่เล่นหรอก อิดเดียว คนเก่ง อร่อยไหม Yummy บอกให้ yummy
Mommy?
Yummy เดี๋ยวแม่เอานี่ก่อน นั่งกันดีๆตกลงมา ช่วงนี้ที่นี่ก็ อ่ะกล้องแม่เป็นอะไรอีกแล้ว จู กล้องแม่เป็นอะไรอีกแล้ว จะรอดไหมเนี่ยกล้องแม่กระปิ๊บกระปั๊บกระปิ๊บกระปั๊บ ถ้าถ่ายออกมาแล้วไม่ดี อย่าว่ากันนะคะ กล้องเก่าแล้ว ใช้มาจะ2 ปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน ช่วงนี้อ้วนนะคะ อ้วน เพราะว่า ตั้งใจกิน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  เพราะว่าอ้วนอ้วนอ้วนยาด้วย อ้วนยาคุมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำการใกล้จะลดจะออกกำลังกายแล้วค่ะ เพราะว่ารู้ตัวนะคะ ช่วงนี้อ้วน จูเนียร์ก็เถิบมาเร็ว ไว้โน เร็วสิ มาเร็ว <laughs> น้องเพลงไปโรงเรียนนะคะ น้องเพลงไปโรงเรียน น้องเพลงก็ไม่สบายบ่อยช่วงนี้ เอาไปดูหน้าใกล้ๆ เดี๋ยวมันหลุดละลูก มาขึ้นมาขึ้นมากินข้าวเลยให้ FC เห็นเร็ว เร็ว คนเก่งเร็ว มาเร็ว เร็ว ทำกล้องแม่ ทำกล้องแม่เลื่อน มาเร็วมา เออ ไม่ได้จับไม่ได้หรอกนะ กล้องเบี้ยวแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวกินข้าว จับไม่ได้จับแล้วล้มอ่ะ บอก FC ดูแลรักษาสุขภาพทุกคนนะคะคิดถึง ไปดีกว่าจูเนียร์จูเนียร์ยุ่งกับหมามีแล้วเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวจะเล่นกล้องเล่นไม่ได้ นะ สวัสดี FC ก่อนวันนี้เราก็มาให้เห็นหน้ามาพูดคุยนะ ให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ ยังไงก็ดูแลครอบครัวรักษาสุขภาพ safety ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะคะ My name puk channel สวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสวัสดีลูกสวัสดีครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs>